เผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้า
เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมเขียนในนั่นละเดี๋ยวส่งให้ตอน ใกล้เที่ยงอ่ะ
อืม
เขียนมันมันก็ได้ข้อมูลเพิ่ม ของคนบงการและก็ของคนที่พยายาม ทำให้มัน มันเข้าสู่ระบบของโซเชียลเน็ตเวิร์กนะ
อืม
เป็นการ ข้อมูลที่มันเป็นความมั่นคง
ค่ะ
ที่มันไม่ควรที่จะปล่อยออกมา
ท่านเห็นว่ามีรู้รู้ว่าเป็นผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งด้วยฮะ
เอ
มีทั้ง่รถมีทั้งอะไร
อเอาเอาอย่างนี้เดี๋ยว มันมีสองส่วน
ค่ะ
ส่วนแรกที่ตำรวจได้มาจากกล้องวงจรเนี่ย มันเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นพวก คนทำงานน่ะ คนทำงาน แต่ว่าคนที่วางแผน วางแผนงานอะไรต่างๆเหล่านี้ ในส่วนของ ชุดของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยกำลัง สืบสวนทางลึกแล้ว แล้วก็ได้ได้ตัวมาเนี่ยคาดว่าจะ เป็นตัวผู้บงการและก็
อืม
คนที่ เอาเรื่องเข้าไปสู่ระบบของโซเชียล
อืม
โซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดีย
อืม
ข้อมูลที่มัน ไม่สมควร
แล้วขณะนี้เรารู้ตัวผู้บงการแล้วยัง
ก็ต้องบอกว่ารู้ รู้ รู้แล้วก็ แล้วก็ก็ให้ให้ให้ข้อมูลทั้งหมดไปที่ตำรวจที่จะไปดำเนินการออกหมาย
อืม
เรียบร้อย
จะให้เจ้าหน้าที่ไปดำเนินการแจ้งทางปอทใช่ไหมคะ
ก็ก็ก็เป็นหน้าที่ของตำรวจตำรวจท้องที่นะที่เขาเป็นตรงนั้นอ่ะเขาจะ
ไอไอ คอมพิวเตอร์
แต่ว่าเราทำเชิงลึกให้ละ
อืม
เรามีชุดเฉพาะกิจ ที่ เคยได้ยินไหมชาลีปราบยาเรา พอดีมีชุดนี้มันเป็นชุดใหญ่อยู่ก็เลยช่วยกันทำก็ได้ได้ออกมาแล้ว
อืม
ได้แน่นอน
แล้วมันดีแล้วสั่งอธิบดีไหมว่าต่อไปเข้มงวดหน้าข้างหน้า
เอาผมผมผมพูดไปแล้วไง